เฮ้ย มา ลุยกันต่อดีกว่า ฮึช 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 มาเปิดกันต่อเลยนะกับการเปิดการ์ดโปเกมอนหนึ่งเดือนหนึ่งเซตนะครับกับเซต Mega Evolution นั่นเองนะเราจะมาเฉือนตรงนี้กันเลยแล้วมาดูกันว่าในวันนี้เนี่ยมันยังเกลืออีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับใครที่ดูคลิปที่ผมเปิดไปก่อนหน้านี้เนี่ยจะรู้ว่า rate มันดีมากๆเลยนะ ว้า ชุบ <laughs> มา ลุยแล้วก็สำหรับใครที่ดูอยู่นะครับในวันที่สี่แล้วก็ห้าตุลาคมนี้นะจะมีงาน Event by เค ที ดี นั่นเองนะอีกหนึ่งงานการ์ดที่จะจัดที่เมกาสะพานเหล็กนะครับสามารถมาเจอกันได้นะมีการมากมายให้ได้เลือกสรรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเซตใหม่เซตเก่ายังไงเนี่ยคือมีครบหมดจดในที่เดียวเลยนั่นเองนะและวันนี้ถึงแม้ว่ายังไงก็ตามเนี่ยเรามาเปิดกล่องใหม่มันก็ต้องมี rate ใหม่ๆหรือเปล่าเป็นโกลเด้นโก้นะครับไนเทล แล้วก็เป็นตัวของรูบันนี่ใช่ไหมใบสุดท้ายหรือเปล่ายังยังยังมาเป็นเป็น เป็นว่าไปเจอกันที่งานการ์ดนะฮะ